สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำต้มแซ่บกระดูกหมูนะคะ กระดูกหมูอ่อน ต้มใส่สมุนไพรนะคะ ก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด ก็จะมีหอมแดง ต้นหอมผักชี แล้วก็ผักชีลาวนะคะ ผักชีใบเลื่อย แล้วก็จะมีน้ำมะขามเปียก มะนาว พริกขี้หนู พริกขี้หนูแห้งที่ทอดแล้วนะคะ ส่วนอื่นเราก็ล้างกระดูกหมูให้สะอาด แล้วนำมาต้มใส่สมุนไพร แล้วก็นำเครื่องปรุงเติมน้ำปลา มะนาว พริกขี้หนู ต้นหอมผักชี ชูรสนะคะ ชิมรสดูตามชอบ ใส่มะเขือเทศลงไปด้วยให้รสชาติกลมกล่อมนะคะ เราสามารถทำได้แบบง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากอะไร สามารถทานได้กับข้าวเหนียวข้าวเจ้าและเป็นของแกล้มได้นะคะ รสชาติจะแซ่บจัดจ้าน แล้วแต่ถ้าชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกไปเยอะๆหน่อย พริกขี้หนูสวนนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูแห้ง ชิมรสตามชอบ ชอบเผ็ด ชอบเปรี้ยว ชอบหวาน ชอบอะไรแล้วแต่ ใส่ชูรสนิดหน่อย รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ พอหมูสุกแล้วหรือหมูเริ่มที่จะเปื่อยแล้วนั่นก็เราก็สามารถนำเครื่องปรุงต่างๆ แล้วก็ชิมรสชาติได้เลยนะคะ ทานพร้อมที่จะรับประทานได้เลยค่ะ อร่อยค่ะ รับรองแซ่บถูกปากนะคะ เจริญอาหารค่ะ ข้าวหมดหม้อเลยนะคะ ขอบคุณที่มาชมรายการนะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ